เมื่อวานนี้ได้พูดถึง ชีวิตว่า อุปมาเมื่อการเดินทาง การเดินทางก็ต้องมีเส้นทางนะ และพวกเราชาวพุทธเราก็รู้ดีว่า ทางที่ถูกทางที่เหมาะทางที่ควรก็คือทางสายกลาง เพราะว่าจะพาเราไปสู่จุดหมายได้ในที่สุด อันนี้มีทางแล้วก็ต้องเดินนะ อุปมานี่มัน หมายความว่า ทางนี้เราไม่ได้ ไปด้วยรถนะแต่เราต้องเดิน นะเมื่อจะเดินบนทางเส้นนี้มันก็ต้องมีความเพียร และความเพียรที่เราควรจะมีก็คือความเพียรแต่พอดี เพียรมากไปนะก็อาจจะไปไม่ถึงเพราะว่า เหนื่อยนะขาเดี้ยงนะหลายคนนี่เดินแบบไม่พักเลย เดินไม่พักเนี่ยมันก็เกิดอาการต่างๆ หรือ ถ้าไม่เพียร หรือเพียรแต่น้อย เดินมั่งหยุดบ้าง มันก็ไม่ถึง ดังนั้นความเพียรแต่พอดีก็จำเป็นนะสำหรับการเดินบนทางสายกลาง แต่ทั้งนี้ไม่พอนะเวลาเราจะเดินเนี่ย สิ่งหนึ่งที่ต้องมีนะก็คือความสมดุล เราเดินเนี่ยเราก็อาศัยขาสองข้าง เราจะพาขาสองข้างไปได้เนี่ยมันก็ต้องรู้จักประคองตัว ให้มีความสมดุล บนขาทั้งสอง ซ้ายขวา ถ้าไม่สมดุลนะมันก็เดินกระโผกกระเพก แล้วก็ไปไม่ถึงจุดหมายอีกเหมือนกัน ความสมดุลเนี่ยในที่นี้เนี่ยมันเป็นเรื่องที่เราต้องใส่ใจ มันหมายความว่ายังไงนะอย่างแรกเลยคือความสมดุลระหว่าง กายกับใจ คนเรามีกายกับใจ แต่ว่า ส่วนใหญ่เนี่ยเรา ใช้เวลาส่วนใหญ่เนี่ยไปกับการตอบสนอง กายมากกว่าเรื่องของใจ เราให้ความสนใจกับกายมากกว่าใจ อย่างดูเนี่ยวันวันหนึ่งเนี่ยยี่สิบสี่ชั่วโมงเนี่ย เราพักกายเนี่ย เจ็ดแปด ชั่วโมง แต่เรามีเวลาพักใจบ้างไหม แม้กระทั่งเวลาหลับเนี่ยใจก็ไม่ได้พักเลยก็มี คิดฝันฟุ้งปรุงแต่ง ยิ่งเวลาตื่นได้แล้วนี่โอ้ใจนี่มัน เราใช้ใจทำงานตลอดเวลา ยังไม่ต้องพูดถึงว่า เมื่อเราตื่นขึ้นมาเนี่ยเวลาที่เราใช้ไปเนี่ยหรือหมดไปเนี่ยมันก็เป็นเรื่องของการหาสิ่ง ปรนเปรอกายนะ เราทำงานหาเงิน ก็เพื่อมา ซื้อ ปัจจัยสี่ นะอาหารยารักษาโรคเสื้อผ้า เสื้อผ้านี่เราก็ใช้เงินไปเยอะไม่น้อย แล้วแถมยังมีรถมีบ้าน พวกนี้ล้วนแต่เป็นไปเพื่อความสะดวกสบายทางกาย แต่ว่าใจนะเรา ทำอะไรบ้างนะเพื่อจะทำให้ใจเนี่ยมี นะความสะดวกมีความสบายมีความสุข เรากินหรือเราเติมอาหารกายนี่ วันหนึ่งนี่ก็เยอะทีเดียวนะ ถ้าพูดถึง เวลาที่ใช้ไปกับเรื่องของอาหาร สามมื้อ ตั้งแต่การไปซื้อการไปเตรียม การกินเนี่ย วันหนึ่งนี่ก็หลายชั่วโมง แต่อาหารใจล่ะ เรา คิดจะหามาบ้างไหม เติมอาหารให้ใจเนี่ยกี่มากน้อย เวลาเรา ชำระร่างนะ เราก็สนใจแต่การชำระร่างกาย นะทำให้ร่างกายสะอาด แต่ว่าชำระใจนะเรา ให้เวลาน้อยมากนะ หรือไม่สนใจที่จะทำเลย อันนี้เรียกว่าเรา ใช้ชีวิตแบบไม่สมดุลนะระหว่างกายกับใจ หลวงพ่อคำเขียนต้องใช้คำว่าไม่เป็นธรรมนะ นะ ไม่เป็นธรรมเราไม่ให้ความเป็นธรรมกับจิตใจ งั้นถ้าเกิดว่าเรา จะมีชีวิตที่เจริญงอกงามได้เนี่ยมันต้อง มาให้น้ำหนักนะกับจิตใจมากขึ้น นะทำให้มีความสมดุลระหว่าง กายกับใจ นะกิจวัตรที่เราทำในแต่ละวัน มันต้อง มี ความสมดุลนะ ระหว่างกายกับใจให้มากๆนะที่เรามาภาวนา ไม่ว่าที่บ้านหรือที่วัด หรือที่เราดูแลรักษาใจเนี่ย หมั่นมองหมั่นดู หมั่นบริหารใจแล้วก็พักใจด้วยเนี่ยอันนี้มันก็เป็นการช่วยทำให้ เกิดความสมดุลนะ ระหว่างกายกับใจมากขึ้น เพราะไม่งั้นเนี่ยเกิดปัญหานะถ้าเราละเลยจิตใจ ปล่อยให้มีพิษหรืออารมณ์พิษอารมณ์บูดเน่าสะสมหมักหมมในจิตใจ ใจเราก็แย่ และต่อไปสุขภาพเราก็แย่ด้วย ถ้าเราไม่มีเวลาพักใจ ใจก็เครียด เครียดมากๆก็เสียศูนย์ บางทีก็ล้มป่วย หรือว่าเกิดทะเลาะเบาะแว้ง นะกับคนรอบข้าง อันนี้ก็ให้ลองสังเกตดูนะ หมั่นพิจารณาดูว่า ไอ้ความ ความทุกข์หรือปัญหาในจิตใจของเราเนี่ย รวมทั้งความสัมพันธ์ที่ มีกับคนรอบข้างเนี่ยที่มีปัญหาเพราะว่าเรา ละเลยจิตใจนะ บางทีก็ถึงขั้นกินไม่ได้นอนไม่หลับนะก็เพราะ การละเลยจิตใจนี่แหละ อันนี้สร้างสมดุลระหว่างกายกับใจแล้วเนี่ยมันยังไม่พอนะ ใจคนเรานี่มันประกอบไปด้วยสองส่วนนะ ถ้าพูดแบบพุทธก็คือ จิตกับปัญญา หรือว่าถ้าพูดแบบภาษาชาวบ้านก็คือ อารมณ์กับเหตุผล หรือความรู้ความเข้าใจ เดี๋ยวนี้เนี่ยเรา ให้น้ำหนักนะกับ เรื่องของเหตุผล นะเรื่องของความรู้ หรือว่าปัญญามากนะถึงแม้จะเป็นปัญญาทางโลก เรารู้เยอะ นะ รวมทั้งรู้ผิดชอบชั่วดี รู้หมดนะแยกแยะได้ว่า อะไรผิดอะไรถูก แต่ว่าเวลาปฏิบัติจริงๆเนี่ย ทำไมเราเผลอทำในสิ่งที่ไม่ถูก นะ ในสิ่งที่เป็นโทษ เช่นหลายคนก็รู้ว่า เหล้าบุหรี่ นะ มันไม่ดีมันมีโทษ แต่ก็ พ่ายแพ้นะต่อสิ่งเหล่านี้บางทีหนักถึงขั้นไปเสพยาบ้าอย่างเงี้ย ก็รู้ทั้งรู้ว่ามันไม่ดี แต่ทำไม ยอมตกอยู่ในอำนาจของมัน มันมีคำพูดว่าเนี่ยดีชั่วรู้หมดนะแต่อดใจไม่ได้ ดีชั่วรู้หมดเนี่ยก็เป็นเรื่องของเหตุผลเรื่องของปัญญา รู้ เยอะด้วย แต่ว่า ทำไมอดใจไม่ได้เพราะใจไม่มีเรี่ยวไม่มีแรงใจไม่มีพลัง นะ ใจก็เลยพ่ายแพ้ต่อกิเลส หลายสิ่งหลายอย่างที่เรารู้ว่ามันไม่ดีนะแต่เราก็ทำ เรียกว่าเผลอใจทำ คนที่ คอร์รัปชันเนี่ยนะเขาก็รู้ว่าคอร์รัปชันมันไม่ดี นะทุจริตไม่ดี แต่ก็ห้ามใจไม่ได้ อันนี้เรียกว่าพ่ายแพ้ต่อโลภะต่อความโลภ เรารู้ว่าความโกรธไม่ดี นะ แต่ว่า ก็ปล่อยให้ความโกรธมันบงการครอบงำจิตใจอยู่เสมอ หลายอย่างที่เรารู้ว่าดีแต่ทำไมเราไม่ทำ หรือไม่ยอมทำ เช่นรู้ว่าตื่นเช้านี่มันดีนะ แต่ว่า ก็ทำไม่ได้เพราะอะไร เพราะพ่ายแพ้ต่อกิเลสนะพ่ายแพ้ต่อความขี้เกียจ ปฏิบัติธรรมนะ หลายคนก็รู้ว่าดีนะการฝึกจิตการทำสมาธิ แต่ว่า พอถึงเวลาเข้าก็ผัดผ่อน เอาไว้แก่นะเอาไว้มีปัญหาก่อนแล้วค่อยทำหรือว่าก็ผัดไป ปีหน้า ผัดไปทำตอนสิ้นปี สุดท้ายก็ไม่ได้ทำ อันนี้เรียกว่า ไม่สมดุลนะระหว่าง ความรู้เหตุผลนะกับอารมณ์ หรือบางทีเราก็ เปรียบง่ายๆว่ามันไม่สมดุลระหว่าง สมองกับหัวใจนะ สมองนี่เป็นเรื่องเหตุผลเป็นเรื่องของความรู้ รู้ผิดรู้ชอบ นะ ส่วนหัวใจนี่เป็นเรื่องของอารมณ์ อันนี้เป็นปัญหาคนสมัยนี้มากนะ รู้ว่าดีรู้ว่า อะไรไม่ดี แต่ว่า ไม่สามารถจะทำ สิ่งที่ดี กลับไปทำสิ่งที่ไม่ดีได้ เพราะจิตใจมันอ่อนแอ เราก็ต้องสร้าง หรือ ทำให้จิตใจเนี่ยมีความเข้มแข็งขึ้นมา การทำให้จิตใจเข้มแข็งนี่โอ้มันก็ อาศัยหลายอย่างนะเช่นขันติความอดทน นะอาศัยสติอาศัยสมาธิ ก็คือการฝึกจิตนั่นแหละ งั้นถ้าเราไม่ฝึกจิต นะหรือว่า ไม่รู้จักไม่รู้จักต่อสู้กับความยากลำบากเพื่อให้จิตใจมันเข้มแข็ง มันก็ ทำอะไรก็ไม่สำเร็จเพราะว่าความขี้เกียจเข้ามาครอบงำ หรือว่าความโกรธมารบกวนรังควาน หรือว่าไอ้ความโลภนะมันมาขัดขวาง อันนี้ก็เป็นคู่สมดุลอย่างหนึ่งที่เราต้องใส่ใจนะ เหตุผลกับอารมณ์ และถ้าเราไม่ไม่ฝึกเอาไว้นะไม่ฝึกจิตให้มีความเข้มแข็งรวมทั้งมีคุณภาพจิตอย่างอื่นนะ ไอ้กิเลสเนี่ยมันก็จะมา มาหลอก มาหลอกเราด้วยซ้ำ นอกจากพ่ายแพ้ต่อกิเลสแล้วบางที กิเลสก็มีอุบายนะ สรรหาเหตุผลต่างๆมากมาย นะเพื่อให้เราเนี่ยหลงเชื่อ เราไม่ได้พ่ายแพ้เพราะอ่อนแออย่างเดียวแต่ว่า ถูกมันหลอก ให้ทำตามมัน คนที่คอร์รัปชันเนี่ยนะเขาก็ แม้เขาจะรู้ว่าคอร์รัปชันไม่ดีแต่เขาก็หาเหตุผล นะว่าจำเป็นต้องทำ ใครๆเขาก็ทำกัน หรือว่าทำครั้งนี้ครั้งสุดท้ายนะไม่ทำอีกแล้วหรือทำครั้งนี้ครั้งเดียว ต่อไปไม่ทำอีกเหมือนกับเล่นยาเหมือนเล่นยา บางคนก็บอกเออขอลองหน่อย นะมันก็หาเหตุผลมา หาประสบการณ์เป็นการสร้างประสบการณ์หาประสบการณ์ แต่ที่จริงเนี่ยมันเป็นการล่อหลอกนะของ กิเลสเพราะว่าจิตใจเราอ่อนแออ่อนแอไม่พอจิตใจเรา หลงด้วยนะ มันก็พลอยทำให้ เหตุผลของเราเนี่ยนะ คนที่ยึดยึดติดเหตุผลเนี่ยก็พลอย ถูกเหตุผลเนี่ยมัน พาออกนอกลู่นอกทางไป อันนี้ก็ เพราะฉะนั้นเนี่ยการฝึกจิตให้รู้เท่าทัน ให้รู้เท่าทัน อุบาย ของกิเลส รวมทั้งมีกำลังจิตที่เข้มแข็งเนี่ยเพื่อที่จะต้านทานกิเลส ไม่ว่ามันจะเป็นโลภะโทสะ หรือโมหะเนี่ย อันนี้มันก็ จะเป็นไปได้ อันนี้ก็เป็นสมดุลอย่างหนึ่งที่เราต้องต้องฝึกนะ นอกจากสมดุลระหว่างกายกับใจแล้ว ก็ต้องมีสมดุลระหว่างเหตุผลนะกับอารมณ์ อันนี้ในแง่เหตุผลเนี่ยนะมันเป็นเรื่องของความคิดด้วย เราใช้ ความคิดในการสรรหาเหตุผล เราใช้ความคิดต่างๆในการดำเนินชีวิต แต่ถ้าเราคิดมากไป ก็เกิดปัญหาเหมือนกัน ความไม่สมดุลอย่างหนึ่งที่เกิดขึ้นกับคนเราส่วนใหญ่คือว่า คิดเก่งคิดเยอะคิดนานคิดได้เร็ว แต่ว่า วางความคิดไม่ได้ นะ วางความคิดไม่ได้แล้วเป็นไง ก็กินไม่ได้นอนไม่หลับ เพราะว่า มันคิดฟุ้งจนเครียดจนกระทั่งวิตกกังวล หรือว่า มันมีเรื่องคิด นะจน ไม่ยอมหลับไม่ยอมนอน ความคิดนี่มันดีนะ มันช่วยให้เราแก้ปัญหาต่างๆในชีวิต แล้วก็สามารถจะ ทำให้เราขบคิด เพื่อ อ หาทางออก ให้กับตัวเองและผู้อื่นได้ ไอ้ความคิดเนี่ย มันดีตราบใดที่มันเป็นบ่าวนะเป็นบ่าวของเรา แต่ถ้าเราปล่อยให้มันเป็นนายเรานะ แย่เลย ความคิดเนี่ยเป็นบ่าวที่ดีแต่เป็นนายที่เลว นะที่เราปล่อยให้ความคิดเป็นนายเนี่ยก็เพราะว่าเราคิดไม่หยุด นะคิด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 จนกระทั่ง มันหยุดคิดไม่ได้ งั้นสมดุลประการต่อมาคือ สมดุลระหว่างการคิดเก่งคิดไวคิดเร็วกับการรู้จักวางความคิด ซึ่ง ถ้าเราทำอย่างนี้ได้เนี่ย ถึงเวลาจะคิดก็คิดถึงเวลาจะ ไม่ควรคิดนะเราก็ไม่คิด อย่างเช่นเวลานอนเวลานอนเป็นเวลาที่ควรจะวางความคิดได้แล้วเราก็วางความคิดได้ รวมทั้งเวลาทำงานอย่างอื่นด้วยนะเช่นเวลากินข้าวเนี่ย เวลากินข้าวมันไม่ใช่เป็นเวลาคิด เราก็วางความคิดลง เราก็อยู่กับการกินกินอย่างมีสติ เวลาธรรมะสวดมนต์ก็เหมือนกันนะธรรมะสวดมนต์เนี่ยใจเราควรอยู่กับการสวดมนต์ นะแต่มันก็เผลอคิดไม่ได้ นะเผลอคิดไปบางทีก็ปากก็ว่าไป แต่ว่าใจไม่รู้อยู่ไหน ไอ้สิ่งที่ควรจะได้รับซึมซับจากการสวดมนต์ก็เลยไม่ได้ อันนี้ก็เป็นตัวอย่างนะเล็กๆน้อยๆที่มันชี้เห็นว่า ถ้าเราไม่รู้จักวางความคิดเนี่ย ไอ้การทำกิจการงานต่างๆมันก็ ไม่รู้ล่วงหรือว่าไม่ได้ไม่เกิดประโยชน์เท่าที่ควร แถมมันยังนำพาความทุกข์มาให้กับ ชีวิตจิตใจของเราด้วย เพราะฉะนั้นเราต้องรู้จักวางความคิดบ้าง นะ ถามตัวเองว่าเนี่ยเออเราวางความคิดได้ไหม หรือว่ามันคิดตลอดเวลาคิดอยู่ในหัวแม้กระทั่งเวลาหลับเวลานอน ให้การวางความคิดเนี่ยสิ่งที่ช่วยได้คือสตินะ แล้วก็สมาธิ มันไม่ใช่แค่ความอยากอย่างเดียวอยากให้ความคิดมันหยุดแต่มันหยุดไม่ได้ มันไม่ใช่เรื่องความอยากมันไม่ใช่เรื่องความต้องการของเราแต่เป็นเรื่องการสร้างเหตุสร้างปัจจัย นะหรือว่าเหตุแล้วก็เหตุปัจจัยที่สำคัญคือสติสมาธิ นะสติทำให้รู้ทันความคิดที่ผุดขึ้นมา แล้วก็ไม่ไหลตามมัน นะสมาธิทำให้จิตสงบ นะไม่ไปออกไปรับรู้ สิ่งภายนอกแล้วก็ปรุงแต่งออกมาเป็นความคิด หรือรวมทั้งทำให้จิตเนี่ยมันอยู่นิ่งๆมันไม่แวบออกไป คิดฟุ้งปรุงแต่งต่างๆ อันนี้ก็เป็นสมดุลนะคู่ที่สี่นะที่ เราควรจะมี มันยังมีสมดุลอีกคู่หนึ่งนะที่ จะเรียกว่าเกี่ยวเนื่องกับความคิดเหมือนกันนะ นั่นคือ การคิดบวกกับการคิดลบนะ การคิดลบนี่ก็มีประโยชน์นะ แต่ถ้าเราคิดลบมากไป นะมันก็เกิดโทษ คิดบวกมากไป หรือมองบวกมากไปนะมันก็เกิดโทษเหมือนกันนะ พุทธเจ้าเนี่ยสอนให้รู้จักมอง นะสิ่งต่างๆที่เราเพลิดเพลิน สิ่งที่เรารักสิ่งที่เราพอใจ ว่ามันมีโทษ เช่น รูปรสกลิ่นเสียงที่น่าพอใจเนี่ย อันนี้ในคำสอนพุทธศาสนานี่ท่านจะเน้นมากว่า สิ่งที่เรียกว่ารูปรสกลิ่นเสียงที่น่าพอใจคือกาม มันมีความสุขมันให้ความสุขกับเราก็จริง นะแต่มันก็เต็มไปด้วยโทษ คนส่วนใหญ่มองเห็นแต่ประโยชน์หรือ อความสุขที่ได้จากกาม นะ มองเห็นแต่ ด้านบวกของสิ่งเสพ นะเช่นเงินนะ เงินทองลาภยศสรรเสริญ คนส่วนใหญ่เนี่ยเห็นแต่ข้อดีของมัน การเห็นแต่ข้อดีของมันนี่เรามองบวก แต่ถ้าไม่มองเห็นข้อเสียของมันเนี่ยก็อันตราย ข้อเสียของมันก็คืออะไรก็คือว่า มันไม่เที่ยง นะ แล้วก็ มันเป็นสิ่งที่ไม่ใช่ให้ความสุขอย่างแท้จริง พูดง่ายคือมันเป็นสุขที่เจือไปด้วยทุกข์ มันอาจจะให้ความสุขชั่วคราวนะแต่ว่าทำให้เป็นทุกข์ยาวนาน ถ้าเรามองแบบนี้เนี่ย ก็ถือว่ามองลบนะ ซึ่งพุทธศาสนานี่ท่านก็สอนให้มองอย่างนี้อยู่เสมอ ว่าไอ้สิ่งที่เราเพลิดเพลินสิ่งที่เราพอใจ เช่นคนรักของรักพวกนี้เนี่ย นะมันเป็นบ่อกเกิดแห่งทุกข์ ที่เราสวดทำวัดเช้านะ จนกระทั่งหลายคนบอกว่าเนี่ยพุทธศาสนาเนี่ยนะ สอนให้มองแต่ในแง่ร้าย ที่จริงไม่ใช่หรอกท่านมองท่านสอนให้มองความจริง แต่ว่าเป็นความจริงที่เรา มักจะไม่ยอมมอง คือมองเห็นแต่ด้านบวกนะ เราต้องมองเห็นด้านลบของมัน ด้วยนะ เพื่อที่เราจะได้ไม่หลงติด นะ เมื่อเราเห็นว่าไอ้ร่างกายนี้มันให้ความสุขกับเราแต่มันก็เจือไปด้วยทุกข์เมื่อเราเห็นว่า ลาภยศสรรเสริญเนี่ยมันให้ความสุขกับเราก็จริงแต่ว่ามันเป็นภาระ ก็ทำให้เราไม่หลงยึดติดในสิ่งนั้น อันนี้เราถึงสิ่งอื่นด้วยนะ เคยมีการสนทนากันระหว่างเทวดากับพระพุทธเจ้าเทวดาก็บอกว่า มีลูก ก็ยินดีเพราะลูกหรือมีสุข เพราะลูก นะมี โคก็สุขเพราะโคหรือว่ายินดีเพราะโค พระเจ้าตรัสว่าเนี่ยมีลูกก็ทุกข์เพราะลูกนะ มีโคก็ทุกข์เพราะโค เทวดาเขามองบวกนะ แต่พระเจ้าเนี่ยมองลบ มองลบนี่ไม่ไม่ได้หมายว่ามอง ว่าไม่ดีนะแต่มองถึงความจริงที่คนไม่อยากจะมองหรือมองเห็นโทษนะ ไม่ได้มองเห็นแต่ข้อดีมองเห็นโทษด้วย เราก็ต้องมีตรงนี้นะ เวลาโดยเฉพาะเวลาเราได้สิ่งที่น่าพอใจได้รับความสำเร็จ นะ เราก็ต้องเตือนว่าไอ้ความสำเร็จเนี่ยหรือชื่อเสียงเนี่ยนะมัน เป็นสิ่งที่เจือไปด้วยโทษ อย่าไปหลงติดกับมัน แต่ในด้านหนึ่งพุทธเจ้าก็สอนให้มองบวกนะโดยเพราะเวลาเรา เจอในสิ่งที่เป็นลบ สิ่งที่เป็นลบเนี่ยเช่นความทุกข์ความพลัดพรากความเจ็บป่วยความแก่เนี่ย คนก็มองเห็นแต่ด้านลบของมัน พระพุทธเจ้าหรือพุทธศาสนาบอกว่าให้มองบวกด้วย นะมองบวกคือว่า มันมีประโยชน์นะ ความแก่ความเจ็บเนี่ยมันมาสอนสัจธรรมให้เราเห็น นะ เห็นอนิจจัง เห็นความไม่เที่ยงเห็นว่ามันไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตน นะความล้มเหลวซึ่งคนไม่ชอบ นะความยากลำบากคนไม่ชอบเพราะเห็นแต่ด้าน ที่เป็นลบของมัน พระเจ้าก็สอนว่าให้มองบวกด้วยเพราะมันมีประโยชน์ นะมันสามารถฝึกจิตฝึกใจของเรา มันสามารถจะ เปิดใจให้เราเห็นสัจธรรมได้ และเราควรจะต้องมองลบมองบวกแบบนี้มากๆในเวลาเจอทุกข์เจอสิ่งที่ไม่พอใจเจอคำต่อว่าด่าทอ อ่ะให้มองบวกว่าเนี่ยเขากำลังชี้ขุมทรัพย์ นะเขากำลังชี้ขุมทรัพย์ให้เรา ถ้าเรามองบวกแบบนี้เราก็จะไม่เป็นทุกข์เพราะสิ่งที่มากระทบ ที่เรามองว่ามันไม่ไม่น่าพอใจ พระเจ้าตรัสแม้กระทั่งว่าเนี่ย ผู้มีปัญญาแม้ประสบทุกข์ก็ยังหาสุขพบ นะคือเวลามีความทุกข์เนี่ยลองมองดีๆนะ มันมีความสุขที่ รอการค้นพบจากเรานี่ก็คือการมองบวก นะ เห็นบวกท่ามกลางสิ่งที่เป็นลบ เพราะฉะนั้นเนี่ย ในการ รู้จักมีสมดุลระหว่าง การมองบวกกับการมองลบเนี่ย อันนี้ก็จำเป็นเหมือนกัน ถ้าเรามองบวกอย่างเดียวเราก็จะหลงติดนะในสิ่งที่ให้ความเพลิดเพลินเจริญใจสุดท้ายเราก็เป็นทุกข์เพราะมัน เป็นทุกข์เมื่อมันแปรเปลี่ยนไป เป็นทุกข์เพราะต้องเป็นภาระรักษามัน เหนื่อย แต่ในเวลาเดียวกันนะเวลาเราเจอทุกข์เวลาเราเจอ ความพลัดพรากสูญเสียเออเราก็ไม่ทุกข์ มันก็ทุกข์แต่กายแต่ใจไม่ทุกข์ ป่วยกายแต่ว่าแต่ว่าใจเนี่ยเห็นธรรมนะจาก ความเจ็บป่วยจากโรคมะเร็งนะจากโรคหัวใจ นะจากความพิการ เจอความล้มเหลวนะเจอคำต่อว่าด่าทอก็โอ้ ไม่ได้หวั่นไหว จมทุกข์กับมันเพราะเห็นว่ามันมีประโยชน์มันมาช่วยฝึกใจเรา มันมาแสดงให้เราเห็นโลกธรรมแปด นะว่า เมื่อมีสรรเสริญก็มีนินทาเมื่อมี ลาภก็มีเสื่อมเสื่อมลาภมียศก็เสื่อมยศโอ้นี่สัจธรรมที่เราต้องรู้จักต้องเข้าใจ เพราะฉะนั้นเนี่ยมองลบกับมองบวกเนี่ยนะ มันดีทั้งคู่นะแต่ว่าเราต้องรู้จักใช้ให้เป็น นะจะใช้เป็นได้เราก็ต้องสามารถจะรักษาสมดุลระหว่างการ มองบวกกับการมองลบให้ได้ นี่เป็นตัวอย่างนะว่าในการดำเนินชีวิตเนี่ยบนทางสายกลางเนี่ยนอกจากความพอดีแล้ว ต้องมีความสมดุลด้วยสมดุลระหว่างกายกับใจ สมดุลระหว่างเหตุผลกับอารมณ์นะ สมดุลระหว่าง การคิดเก่งคิดไวคิดเร็วกับการรู้จักวางความคิด นะแล้วก็สมดุลระหว่างการ มองบวก นะกับการมองลบ ที่จริงมันมีสมดุลอีกเยอะนะแต่ว่า หลักๆเนี่ย ก็คืออันนี้แหละ นะถ้าว่าเรา รู้จัก ดูแล หมั่นสังเกต แล้วก็หมั่นฝึกฝนเนี่ย ไอ้ความสมดุลก็จะเกิดขึ้นกับชีวิตของเรา นะและมันก็ทำให้การที่เราจะเดิน บนทางสายกลางไปอย่าง ราบรื่นมั่นคงเนี่ยเป็นไปได้จนถึงจุดหมาย เอาล่ะเช้านี้ก็หมดเท่านี้เอากราบพระ